แต่ว่าพูดถึง เสื้อผ้าของนายกที่ใช้ในรายการ ตอนแรกๆเนี่ยท่านใส่สูท นะฮะใส่สูทแล้วก็คนก็วิจารณ์กันมากนะฮะไปทำยังไงถึงทำให้ท่านเนี่ยระยะหลังมาเนี่ยนะผมว่าเปลี่ยนเสื้อทุกสัปดาห์แล้วก็มียี่ห้อด้วยยี่ห้อหมายถึง ทุกงานเลยนะมีงานโอท็อปก็ใส่โอท็อปไทยเข้มแข็งใส่ไทยเข้มแข็งอันนี้มีเบื้องหลังไหม
จริงๆเราพยายามคุยกับนายกให้วันอาทิตย์เนี่ย ผมว่าคนคงไม่อยากจะเห็นโอ้โหใครมาออกจอทีวีแล้วก็ยังใส่สูทนั่งผูกไทแล้วก็นั่งพูดอะไรที่แข็งๆทุกวันนะแต่ว่าใหม่ๆท่านบอกว่าท่านใช้คำนี้เลยนะ เราต้องให้เกียรติกับผู้ชมด้วย เพราะฉะนั้นแรกๆท่านก็ออกมาก็เป็นลักษณะที่ผูกไทใส่สูทแต่ว่าพอตอนหลังมาเนี่ย ก็จะมีรายการต่างๆที่กระทรวงจัดก็จะขอว่าให้ใส่เสื้อเหมือนกับเป็นงานโปรโมทรายการ แต่วิธีการอย่างนี้คนดูกับชอบที่มีความรู้สึกว่าอยากให้วันอาทิตย์เป็นวันสบายๆซึ่งท่านก็พยายามจะดูให้สุภาพที่สุดนะครับเพราะอันหนึ่งก็คือท่านเคารพ คนดูเคารพผู้ชมเพราะฉะนั้นท่านก็จะสุภาพตรงเวลาแล้วก็จะแต่งตัวแล้วก็ดูดีและคำพูดจาก็คือพยายามที่จะพูดให้เห็นว่าเราแคร์ความรู้สึกของคนดูของผู้ชมจะเป็นอย่างนั้น
คือจริงๆแล้วเวลาลงพื้นที่เนี่ยก็ส่วนใหญ่มันก็จะมีการ ใช้เสื้อผ้าที่เหมาะสมไปที่เป็นปัญหามากก็จะเป็น ไอตอนพูดอะไรพูดเดี่ยวเนี่ย นะครับแล้วก็จะมีกองเชียร์ของแต่ละความคิดมาตลอดเวลายังไม่จบนะครับ ฝ่ายหนึ่งก็หงุดหงิดมากบอกเอ๊ะวันอาทิตย์วันพักผ่อนทำไม ใส่สูทผูกเนคไทนะฮะทำไมใส่เสื้อให้มันดูเป็นทางการ อีกฝ่ายหนึ่งก็ยืนยันบอกถ้าเกิดขืนใส่เสื้อยืดออกมาทำไมมันดูไม่ได้มันไม่เหมาะ <laughs> เป็นหัวหน้ารัฐบาลเป็น อะไรคือจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันตลอดเวลาก็ไม่ลงตัวสักทีครับไม่ลงตัวสักที